เราอยู่กันที่นี่ สถานีภูทับเบิก กับบรรยากาศที่ไม่เห็นอะไรเลยวันนี้
ทะเลหมอกที่แบบ หมอกจัด
หมอกมันกระจาย
ข้างล่างไม่มีแล้วใช่ไหม
หนาวมากเลยหนาวมากเลย หนาวไหม
สุดยอดไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้เอาไมค์มา ดู หนาวมากเลยพี่ ไม่เห็นวิวเลย เห็นแต่หมอก
ไม่ลงไปตัดเลย
ฮะ
ลงตัด เมื่อไหร่ไม่ตก
ไม่รู้ เสียงเสียงรถและเสียงเครื่องบินอยู่ข้างล่าง
แต่ไม่ดู
นี่มันเห็นตัวเลขไหมเนี่ย แต่ก่อนมันจะเป็นตัวเลขอะ ไม่เห็นเอ้ยมันไม่เห็นตัวหนังสือเลย เขาลบเหรอ แต่ก่อนมันจะเป็นตัวหนังสือ หลักกิโล เฮ้ยหลักป้ายนี่แต่ก่อนมันจะเป็นตัวหนังสือไง
มันไม่ได้เย็นเหมือนแบบมันไม่ได้มันไม่ได้หนาวเหมือนแบบหน้าหนาวไอเนี่ยมันหนาวแบบ เข้าอยู่ไหนกูขี้ลุกมา
ใช่คนลุกทำไม คนลุกทำไม ไป หาเข้าห้องน้ำ เปลี่ยนไปดูบรรยากาศดีกว่าถ่ายรูป
เขานึกว่าทุเรียน ไม้มันโอ้
มีเหรอ โอ้โห นี่พี่เขาได้กาแฟมากินแล้วนี่ร้านไข่ลวกเปิดแล้ว ร้านค้าเริ่มเปิดแล้วครับ ร้านค้าเริ่มเปิดแต่มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ขนาดหมามันยังนอนขดเลยมันหนาวเห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาดู นี่มี
เพื่อนบอกว่ามันอะไร
นี่ไงมันเผาไง
โอ้มันแบบ
นี่ไข่ปิ้งก็มีมันเผาก็มี
มัน
เนี่ย เราจะไปดูอีกทีว่าสรุปมันมีห้องน้ำไหมเมื่อคืนเราลงมามันไม่มีห้องน้ำมันไม่มีหรือว่าเราหาไม่เจอ ไม่รู้ หมอกเยอะมาก ขนาดนี้เวลา หกโมง
โอ้ยนี่มันต้องเดินลงไปนี่อีกเหรอ
สี่ สี่สิบห้า
ยังต้องเดินลงไป
ไม่รู้ ก็เห็นมีคนเดินขึ้นมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย หกโมงสี่สิบห้า ดูดูดูนี่พี่น้องนี่กับบรรยากาศแบบนี้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องหน้าหนาว
เราเดินมาถึงแค่ช่องเจ็ด
ใช่เห็นต้นไม้ล้มแล้วเราก็เดินกลับ ก็บอกว่ามันมีมันมี
มันมีอ้วนแต่มันตอนกลางคืนมองไม่เห็นอะไร
โอ้
ดูตู้ไฟดิที่อยู่ข้างใน
โอ้
มันมีอยู่แต่มันไม่มีคน
โอ้
มันจะพอปักดาบดิ
ฮะ
อื้อหือ
อะไรนะ
เสียงห้องน้ำ เสียงห้องน้ำ
โอ้ ไอเราก็นอนกั้นอยู่ตั้งนาน เอ้ามันเข้าไม่ได้ นั่นเราเข้าได้วะ เออ เข้าได้ไหม แล้วทำไง นี่คือดอกอะไรเนี่ย นี่มันคือดอกอะไร โอ้มองมองไม่เห็นอะไรเลยนึกว่าต้นทุเรียน ฮะ
ก็อาทิตย์ที่แล้วก็เพื่อนมาก็ยังสวยเลยเนาะให้ดูแค่มาดูอะ พอตอนเรามามันฟุ้งว่ะ
มันน่าจะโดนฝนอะ
เราไปลงฝั่งนู้น
อืม ไป มันปิดเลยเหรอ
อืมอืมมันติดถึงเลยถ้ามันก็ถึงมันจะไปถึง
อันไหน ไป หึ
อันนี้เหมือนต้นฝรั่งเลย
ไหน อืม บักซีดาเหรอ ต้องไปถามเขาว่าห้องน้ำเข้าไหน
แค่นี้ก็ได้
เขาบอกว่าแต่ก่อนอาทิตย์ที่แล้วมามันสวยอาทิตย์นี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ นี่มันลอยฟุ้งเต็มเลย มันไม่ลอยเป็นทะเลอ่ะ
แดดมันไม่ออกนะ ถ้าเป็นแบบนี้
<laughs> อ๋อ โอ้รู้สึกเหมือนมีละอองน้ำด้วยนะ
ไม่อยาก
ต้นอันนี้สวยดีอ่ะ ต้นสนอะไรต้นสนใช่ไหม สนแหละ หนาวมากเลย เอาไหมมันเนี่ยหรือไปล้างหน้าก่อน
น้องเนี่ย
ฮะ นี่ก็ซื้อ ซื้อนี่แล้วก็ถามเขาไง
ไม่เชื่อ
ซื้อไข่ปิ้งเหรอ โอ้โห รถเริ่มขึ้นเยอะแล้วครับ
ยาก
เออไม่ไม่มีเงาเลยรถ
ค่ะ
อืม สวย ไปแล้วครับ พาดูบรรยากาศ ขึ้น ภูทับเบิกตอนเที่ยงคืน โอ้เริ่มลงอันนี้หูแล้ว นี่น่าจะทำใหม่มั้งเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
อีกยาวไกล
สิบกว่าโล น่าจะทำใหม่อะตอนตอนที่มาล่าสุดที่มันกำลังทำอยู่ตอนนี้แถวน่าจะแถวนี้แหละ ที่ทำเขื่อนทำอะไรเนี่ย ตรงนี้แหละ
โอ้
ขึ้นยาวๆ แต่บางคนเขาว่ามันกลางคืนน่ะขึ้นง่ายอะขึ้นเขาลงเขาแบบมันมัน เขาบอกว่าดูไฟอย่างเดียวโน่นเห็นไหมไฟอยู่ข้างบนอ่ะ เห็นแสงไฟไหม
ยังไม่เห็น
เราก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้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  ทุลักทุเลมาก
เริ่มเห็นหมอก
เป็นน้ำลายไปสิบรอบแล้ว
เออ เริ่มลมเริ่มเห็นหูแล้ว หูเริ่มอื้อแล้ว